กินอิ่มแล้วก็นอน น้องหงส์ นี่ก็เจ้าภูดิด ภูดิดก็เหมือนกันครับ กินอิ่มแล้วก็นอนพักผ่อน ไม่มีอะไรแล้ว นอนพักผ่อน ไอ้ลูกชาย เพชร ดูเลยครับ เจ้าเพชร กินอิ่มแล้วก็นอนพักผ่อน แบบสบายสบายเลย ดูดิครับ ดู ซูมให้ดูนะครับ หลับตาพริบๆ เพชรเอ้ย <laughs> ดูเลย เมื่อวานนี้ทำพ่อตกใจ เอ้ย ดูเลยครับพี่น้อง